หลังจากที่จบรายการ สี่โพธิ์ดำใช่ไหมคะ แล้วช่วงนั้นน่ะแก้มก็มาดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองเรื่องของ ไปหาคุณหมอนู่นนี่นั่นแล้วกลับมาแล้วน้องก็คือตกใจเพราะว่าเขาเห็นเราผอมลงมาก แล้วก็ เลยแบบหลังจากที่ไม่ได้คุยกันเลยอะไรเงี้ย ดีขึ้นมากๆค่ะขอบคุณมากๆทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณและอยากจะขอโทษถ้าทำอะไรที่ทำให้ทุกคนรู้สึก ไม่โอเคหรือว่าเป็นห่วงหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ ที่เราว่ามันสะสมมาเรื่อยๆ แล้วเราเพิ่งมาถึงจุดหนึ่งที่มันไม่ไหวจริง ๆ เราก็เลย ต้องไปพบกับผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรต่างๆเนี้ยค่ะ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การทะเลาะกันนะคะ มันเป็นสิ่งที่ช่วงเวลาหลังจากจบรายการมาแล้วเราไม่ค่อยได้เจอกันไม่ได้คุยกันเท่าไหร่แล้วพอน้องมาเห็นเราในตอนที่สุขภาพจิตใจเราไม่ค่อยดี มันเลยกลายเป็นแบบเขาเลยตกใจ แล้วสิ่งต่างๆที่มันผ่านมามันมีช่วงเวลาที่มันมีบ้างที่เราจะแบบรู้สึกอะไรที่ไม่ช่วงที่ถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีบ้างที่มันบางวันเราเป็นผู้หญิงเราก็จะมี detail เยอะนู่นนี่นั่นน้องก็จะมีในมุมของน้องอะไรเงี้ยมันไม่มีเรื่องอะไรเลยที่มันแบบใหญ่โต แต่มันเพียงแค่ว่าวันนั้นน่ะ รายการใหม่เขาแล้วเราอ่ะก็ไปเป็นแขกรับเชิญให้น้อง แล้วน้องก็เลยอยากจะพูด อยากจะเคลียร์ใจในสิ่งต่างๆ ที่บางครั้งอ่ะ เขาอยากจะพูด เพราะเราไม่ค่อยได้พูดกัน มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับออกมาบอกว่าน้องอ่ะขอโทษเรา จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเลย มันเป็นส่วนหลักๆ คือช่วงเวลาที่เราต้องเจอเรื่องราวต่างๆ แล้วเราต้องพักใจเรา เราต้องดูแลสุขภาพจิตใจเรา แล้วมันอาจจะไม่ได้คุยกันมากกว่า เหมือนตอนช่วงต้นๆที่เราทำรายการด้วยกัน
มันเป็นปัญหาตกค้างแล้วจนกลายเป็นปัญหาสะสมด้วยหรือเปล่าคะ
สะสมปะ
มันไม่ได้เรียกว่าเป็นปัญหาขนาดนั้นนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งที่มันมาจากทั้งตัวเรา แล้วก็เราเป็นเด็กผู้หญิง แล้วน้องเป็นเด็กผู้ชาย มันมีบางครั้งที่อาจจะแบบรู้สึกอะไรบางครั้งที่มันไม่ตรงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ใช่การทะเลาะกันแน่นอนค่ะ
ไม่ได้คุยกันนานไหมอ่ะ
หลังจากที่จบรายการ สี่โพธิ์ดำใช่ไหมคะ แล้วช่วงนั้นน่ะแก้มก็มาดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองเรื่องของ ไปหาคุณหมอนู่นนี่นั่นแล้วกลับมาแล้วน้องก็คือตกใจเพราะว่าเขาเห็นเราผอมลงมาก แล้วก็ เลยแบบหลังจากที่ไม่ได้คุยกันเลยอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นเรายังไม่ได้อยู่ใน ความพร้อมที่จะคุยกับทุก ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว มันก็คือได้คุยกันมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นใช่ค่ะ
หลังจบรายการไปก็คือ พี่แก้มตัดสินใจแบบ
ต่างคนไม่ใช่การตัดสินใจหักต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบกันในด้านอื่นพอมันจบรายการมันไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเองค่ะ
อย่างนี้แก้มรู้สึกไงบ้างพอตั้มกับโดมก็ค่อนข้างรู้สึกผิดมาก
เราเคลียร์ใจกันไปหมดแล้ว แล้วเราเองก็รู้สึก ขอบคุณและขอโทษน้องเช่นเดียวกัน ถ้าสิ่งไหนที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจหรืออะไรก็ตาม เราเป็นพี่น้องกันสุดท้ายแล้วอ่ะเรื่องเหล่านี้มันดีซะอีกที่เราได้คุยกัน แก้มว่าทุกคนเช่นเดียวกัน ไม่ใช่แค่เรื่องราวของแก้มทุกๆคน ถ้าเรามีเรื่องอะไรที่ไม่โอเคเราคุยกัน แล้วมันจะเข้าใจกันมากขึ้น
แล้ววันนี้สิ่งที่แก้มเผชิญอยู่ภาวะมันได้ลดลงไปแล้วหรือยัง
มันดีขึ้นไหม
มันดีขึ้นค่ะ มันดีขึ้น ดีขึ้น
แต่คนเป็นห่วง
ดีขึ้นมากๆค่ะขอบคุณมากๆทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณและอยากจะขอโทษถ้าทำอะไรที่ทำให้ทุกคนรู้สึก ไม่โอเคหรือว่าเป็นห่วงหรือว่าทำให้ ทุกคนไม่โอเคในเรื่องอะไรก็ตาม แก้มขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะขอโทษด้วยค่ะที่อาจจะไม่ได้แบบแข็งแรงขนาดนั้น
มันใช้เวลานานขนาดไหนครับพี่แก้มกว่าจะกลับมา
ในการ hurt ตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ย
ก้าวเข้าในวงการบันเทิงอีกครั้ง
มันค่อยๆค่ะ ค่อยๆ มันตั้งแต่ หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ ที่เราว่ามันสะสมมาเรื่อยๆ แล้วเราเพิ่งมาถึงจุดหนึ่งที่มันไม่ไหวจริง ๆ เราก็เลย ต้องไปพบกับผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรต่างๆเนี้ยค่ะ
ตอนนี้เรียกว่ากลับมา100%หรือยังคะแก้มจากสภาพจิตใจเราอะไรเงี้ย
แก้มว่ามันไม่มีอะไร100%นะคะ แต่มันมีแต่การ balance ชีวิต แล้วการทำให้ตัวเราเรารู้แล้วว่าเราไหวตรงไหน เราไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลาก็ได้ ทุกคนเช่นเดียวกัน
บางอย่างบอกว่าเหมือนแก้มไม่กล้าร้องเพลงเลย
มันจะเป็นช่วงหนึ่งที่มันเป็นความรู้สึกของเราเอง แต่น้องรับรู้ได้น้องเลยพูดแบบเหมือนแบบเป็นกำลังใจแล้วเป็นห่วงเรา มันเป็นภาวะหนึ่งของคนที่ในช่วงเวลาที่จิตใจไม่ได้แข็งแรงมากอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมี moment ที่เราอาจจะไม่พร้อมไปเจอคนจริงๆหรืออะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยขออนุญาตพูดได้เลยว่าดีขึ้นมากๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขนาดที่ว่าไหวกับการรับอะไรต่างๆ ก็พยายาม balance แล้วก็ ทำในเท่าที่เราทำไหวต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่การร้องเพลงอะเราไม่หยุดแน่นอนค่ะ
ยังต้องไปพบกับแบบผู้เชี่ยวชาญอยู่ไหมคะแก้มตอนนี้
จริงๆคุณแม่เป็นพยาบาลแล้วก็แม่ก็รับฟังอยู่เสมออยู่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วตัวแก้มเองก็พยายามจัดการกับความรู้สึกตัวเองหรือเรื่องต่างๆ อย่างเพลงล่าสุดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะลุกขึ้นมาทำเพื่อที่จะเป็นพลังให้กับตัวเองและส่งให้กับคนอื่นๆว่าไม่ใช่คุณคนเดียวนะคะ ที่จะเจอเรื่องราวต่างๆในชีวิต ทุกคนเจอได้ ทุกคนเสียใจได้ ทุกคนทุกข์ได้ ทุกคนมีความสุขได้ ทุกคนมีอารมณ์ ทุกคนเป็นมนุษย์ค่ะ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนรักตัวเอง แล้วดูแลจิตใจตัวเองมากๆ มันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา วันหนึ่งหนูไม่เคยคิดว่าหนูเข้ามาตั้งแต่ 15 ปีที่ผ่านมา วันหนึ่งมันมีจริง ๆ ว่าอาการที่เราเคยเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เขาทุกข์ใจเหลือเกิน มันเกิดกับเราจริง ๆ แล้วเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ อยากให้ดูแลตัวเองดูแลจิตใจ แล้วก็ เราจะต้องผ่านไปได้ด้วยกันค่ะ
เรื่องโซเชียลพี่แก้มจัดการยังไงครับ เพราะมันค่อนข้างเป็นต้นเหตุในเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
เอาจริงๆแก้มจัดการที่ตัวแก้มเอง โดยการที่แก้มปล่อยวาง ปล่อยวางในที่นี้คือ แก้มไม่ไหวตรงไหนแก้มก็จะไม่อ่านค่ะ แล้วก็คือ ในฐานะของคนที่อยู่ตรงนี้ เรารู้สึกว่ามันเป็นสิทธิของทุกคนที่จะสามารถพูดให้ทั้งคำติคำชมต่างๆ ได้ แต่เราเองก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้องรู้ใจเราแล้วว่าเราไหวตรงไหน แล้วเราก็จะพยายามดูแลตัวเองและดูแลคนที่เขารอชมผลงานอยู่อย่างเต็มที่ต่อไปค่ะ
โอเค
Comeback เร็วๆนี้เนาะ comeback เร็วๆนี้
Comeback แล้วแม่
แล้ว comeback แล้วปล่อยเพลงใหม่แล้ว
Flame เนี่ยให้ Flame หน่อยได้ไหม
เพลงใหม่ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
เนี่ยค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ฟังที่ไหนฟังที่ไหน
Flame ฟังได้ทุกที่เลยค่ะ ไปดาวน์โหลดได้เลย
MOMD
MV ปล่อยแล้วนะคะ ดูใน YouTube ช่องวัน 31 ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
insert ค่ะ insert
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
มา